สวัสดีครับพี่น้องหลังจากพักไปหนึ่งวันนะครับ ถ้าไปยังจอบเบิงบอลมาวันนี้คนเยอะมากครับ ที่อ่า ป่าเตี้ยวยโสธรครับ วันนี้อากาศเย็นดีพี่น้อง ไปดูบอลครับไปดูบอล วันนี้มีวันนี้มีพ่นควันด้วย มาพักไปหนึ่งวันนะครับ คนหลายหลายด้วยค่ะบอส คนเยอะมากค่ะ เขามารอดูเอ่อมาร์ควงศิลป์นะครับ เขาต้องยอมเพราะว่ามันใกล้สิ้นเดือนแล้วนะ อากาศดีพี่น้องเมื่อนี้ ไปเสื้อกันเอาครับพี่น้อง คนหลายแฮงพี่น้องเมื่อนี้ บอยก็พร้อมมากครับ ให้พาไปจอบดูคนข้างหน้านะครับว่าวันนี้คนเยอะมากจริงๆ พี่น้องป้าติ้ว หลายแล้วเกินล้นหลามพี่น้องเมื่อนี้ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
หนาวหนาวหนาว
ไลฟ์สดเหรอ
อัดคลิปครับ
หนาวดิ
เออหนาวอยู่ดิ
ผู้ฮ้อนแท้
เดี๋ยวยุโรปเดียวกันมาเนี่ย
เต้นมันเต้นมันหลาย
ยุโรปเดียวกันมาเนี่ย
เต้นมันหลายแล้วนี่ล่ะ
เอาเลย
ขอบคุณสวัสดีพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับหน้าเวทีครับ ยี่สิบสอง ปีศิลปินผู้ไทย
คนเยอะมากครับ
วันนี้นำพาพี่น้องแฟนๆมาพบกับอีกหนึ่งหัวหน้าผู้นำทีมงานนี่คือทายาทผู้สืบสานงานศิลป์ขอเสียงปรบมือต้อนรับหัวหน้ามาร์ควงศิลป์กับงานก่อนล่ำห้อยมือพอครับ
ไม่ยังกัน สวัสดีครับผมโอ้ ข้าจะโมข้าจะโม บอสมาแล้วนะครับ คนหลายแฮงพี่น้อง
มรดกเจ้าปั้นเจ้าก็ ลูกสิขอ
มีสไลเดอร์ด้วยนะครับวันนี้
เอาไว้ สิ่งพอห่วงแหนเสียงลำเสียงแคนศิลปินผู้ไทยตั้งแต่วงน้อยจนเป็นวงใหญ่ขับขานไปไกลจนคนเลืองลือลำกาเก่งก่อนสะอ่อนโย
เน้นโม่เน้นโม่ เน้นโม่เน้นโม่ คีโม่สนอก
วง
มีหลาย
มาดูดีดีครับ ครับสวัสดีนะครับพี่น้องชาวบ้านกระจายนะครับพี่น้องชาวจังหวัดยโสธรครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่มาเป็นแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานศิลปินผู้ไทยของคืนนี้ครับผม เลือกศิลปินจากแดนดินถิ่นเผ่าผู้ไทยสืบตำนานเอาไว้หลายปีผ่านไปเป็นยังบ่มวนลำกาลสินกาเล่นก่อนสี่คนลวนผู้สืบขึ้นสักแค่ละส่วนเป็นโยงบ่มวนบอกเคยลืมลา
สวัสดีครั บ
สืบคอยรักษาสังวาสลำประจำถิ่นคู่เมืองกาฬสินธุ์ให้คู่แผ่นดินอีสานยืนยงผู้มาของศิลป์ทายาทพ่อวีระพงษ์รักด้วยเจตจำนงสร้างสรรค์วงผลงานต่อไป
ขอบคุณครับ ไปล่ะไป ไปเลยไป ตกใจหมด
เสียงก็ให้แรงใจก็บ่เสื่อมลอยเมื่อวานลอยแต่ก็บ่ลอยอาย
แต่ละคนนะครับ ถึงแม้อากาศจะหนาวเว้ยสวัสดีดาราครับผม
แรงใจมาของศิลป์
ไปเราดาราขอชุดกับบ้านหลุด
เป็นลูกหมอลำก่อนงามงาม
คุยก็ยืนตรวจลูกๆนะครับ ดูแลงานลูกๆย่างไปย่างมาเนาะ
โอ้ยใจทั้งสองใจบอกออกกาเวทีคุณความดีในใจเป็นเป็นมาตอนเติมแห่งลาความเมตตาที่แฟนที่ให้ผ่านสายพระไหลลำดับผมก็ยังเล่นมาตัวก็พอสู้ต่อไป
ละห่างกับจิ๋วสุลมุนจังหน่อยพี่น้อง
ขอบคุณแรงใจแฟนช่วยกันกันตัวเป็นบันไดไต่ก่อลองขึ้นเป็นดาวแสงจ้าแฟนคือที่เกิดอยู่ทั้งเทิงส่องแสงลงมารัศมีแห่งดวงดารา
มาสั่งงานอย่างอีกเนาะป่ะเนี่ย
ด้วยแสงแวววาว
มาสั่งอย่างอีกเนาะป่ะนี่ไม่ไอเดียอย่างอีกเนาะพี่น้อง อะไรยังไงรอติดตามนะครับ
ได้ได้แขนสามเส้นเนาะ สามเส้นคอ ไม่ต้องยาวเท่าไหร่เนาะไม่ต้องยาวเท่าไหร่เพราะว่ามันมันผมตรงนี้ ให้ให้มันพอสำนึกเนี่ย ลงคอเพิ่มไปก่อนย้อนมาถึงปุ๊บ
เนี่ย ต้องมีไอเดียอะไรใหม่ๆแน่นอนเลยครับ รอติดตามเร็วๆนี้พี่น้อง
ระวังปากให้มันอยู่ที่เรา
เออ
มันจะเป็นเหมือนเสื้อเลยมันจะเป็นเหมือนเสื้อ
มาสั่งหยังอีกบ่ มาสั่งหยังเพิ่มบ่ ไอเดียหยังเนาะใหม่ๆป่ะนี่ เกิดไอเดียอะไรใหม่คุณพ่อ
อ๋อปรับปรับปรับ
สิปั๊บยิงป่ะนี่
ให้มันมันให้มัน smooth กัน
เหรอโอ้ยเอาอีกแล้ว เลิศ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 ปรับเปลี่ยนตลอดเวลาอีกแล้วงงมาก อาจจะ
แล้วก็ ตรง blocking ก็จัดใหม่พรุ่งนี้จัดใหม่เพราะว่า
โอ้ เลิศ
โค้ชใหญ่ไปดู
โอ้โค้ชใหญ่ไปดูโค้ชใหญ่ไปดูแล้วบอกว่า
ก็เลยดูเออ
เออ
เออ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 
เอ อเดี๋ยวโค้ชใหญ่จัดการเอง
เนี่ย
เลิศ
กระเทยแก่เนี่ยมันไม่ค่อยไปดู
พี่คุยเอกกระเทยแก่ไม่ค่อยโอเคมันนะ คันนี้มา
พี่ยิวพี่ยิว
เออ
พี่ยิวพาพาพูด
อยู่พักมา
พี่ยิวจะเรียกพี่เอกว่ากระเทยแก่
งงมากนี่โค้ชใหญ่
พี่ยิวนะ พี่ยิวพูดไม่ใช่พ่อ
หาแขกสักคนโอ้ยเนาะเอาพี่น้องรอติดตามครับว่าจะเป็นยังแบบใดครับ